ถ้าคุณเป็น SME รายย่อย ทำธุรกิจมาแล้วอย่างน้อย 1 ปี จดทะเบียนการค้า มีรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี อยากได้เงินทุนหมุนเวียนต่อยอดในธุรกิจ แต่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สินเชื่อ SME จิ๋วสุดแจ๋ว ช่วยตอบโจทย์คุณ ด้วยวงเงินกู้สูงสุด 500,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.125 ต่อเดือน ผ่อนเพียงแสนละ 2,500 บาทต่อเดือน ที่สำคัญไม่ต้องเดินบัญชีกับเราก็กู้ได้ พิเศษอีก 2 ต่อ เมื่อยื่นกู้ตั้งแต่วันนี้ ต่อที่ 1 รับส่วนลดค่าธรรมเนียม 1% เมื่อลงทะเบียนและเรียนหลักสูตรเสริมแกร่งธุรกิจกับ DX Platform ต่อที่ 2 รับส่วนลดดอกเบี้ยอีก 1% ต่อปี เมื่อผ่อนดีมีวินัยติดต่อกัน 12 งวด เพียงเท่านี้ก็มีเงินทุนหมุนเวียนให้ธุรกิจจิ๋วได้ไปต่อให้สุดแจ๋ว SME D Bank มีสิทธิประโยชน์ดีๆสำหรับ SME รายย่อยเยอะขนาดนี้ อย่ารอช้า สแกน QR Code ยื่นกู้ได้เลย Call Center โทร 1357 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด SME D Bank ธนาคารเพื่อ SME ไทย